Netflix YouTube PlayStation โฟร์ ทำอะไรได้มากกว่าเล่นเกม สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าการเล่นเกมอาจจะยากเกินไป PlayStation สี่ นะคะ สามารถเล่นหนังได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น Blu-ray ดี วี ดี หรือว่าจะเป็น Flash Drive ที่มีไฟล์วิดีโอนะคะก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องเป็นไฟล์นะคะที่มี format รองรับเท่านั้นนะคะอ่านี่เรื่องอะไรเนี่ย โอ้ยสนุกอะ เอาเหรอ เฮ้ยแต่มันสนุกนะ
ยัง
สนุก
ยัง
จริงๆ
ยังไม่ได้ใส่แผ่น
สามบาทห้าบาทสิบบาท เล่นเกมอยู่นะคะหรือหามือถือไม่เจอก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่า PlayStation โฟร์ นะคะสามารถใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้ด้วย เนี่ยดูสิเพิ่งเล่น Facebook นะ เพิ่งถ่าย News Feed ไป เพิ่งใช้จอย โอ้โห ทุกอย่างมันลื่นปืดลื่นปืดนะคะ ส่วนใครบอกว่า เอ้ย เล่น Facebook อะไรล่ะ เล่นเกมสิ ถ้าเล่นเกมอยู่แล้วติดนะคะ ก็สามารถนะคะใช้เว็บเบราว์เซอร์หาบทสรุปของเกมได้เลยค่ะ สุดยอด สู้ต้องสู้ถึงจะชนะ นอกจากนะคะ PlayStation สี่ นะคะจะสามารถเล่นเกมเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะคะเล่นแผ่น Blu-ray ได้นะคะทำได้มากกว่านั้นอีกค่ะ เราสามารถนะคะเข้าแอป Spotify นะคะเปิดเพลงไปนะคะแล้วก็เล่นเกมไปด้วยได้ ถ้าเรามีเพลงที่แบบเป็นเพลงชาติเพลงปลุกใจที่ฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเล่นเกมดีขึ้นนะสามารถเปิดประกอบไปได้เลยค่ะ Hard Rock Hard Rock ไปเลย วันนี้นะคะอยู่กับดีเจผึ้งคนสวย หน้าผ่องคนเดิมอะฮิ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  ตายตายตาย ไม่ตาย
ร้องจ๋อจ๋อเหมือนพวกมัน
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
โคตรปั่น
แล้วก็มาถึงนะคะฟีเจอร์ที่เพิ่งชอบที่สุดค่ะ นั่นก็คือ Netflix นั่นเองนะคะ ถ้าเป็น PlayStation โฟร์ Slim นะคะก็จะปล่อยภาพระดับ Full เอช ดี แต่ถ้าเป็น PlayStation โฟร์ Pro นะคะก็จะปล่อยภาพระดับ โฟร์ เค เลย แต่ว่าทีวีต้องรองรับด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเพิ่งขอตัวนะคะ กลับไปหาแฟนก่อน สหายผู้กองเรียกแล้ว ไปก่อนนะคะ ผู้กอง เพิ่งมาแล้ว เนี่ยผู้ชายดีๆต้องเป็นแบบเนี้ย สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊จะซื้อ PlayStation โฟร์ ดีไหมนะ เดี๋ยวฟังชื่อเกม Exclusive ต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ตัดสินใจกันดูค่ะว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เริ่มกันเลย <coughs> God of War
Self-control.
Marvel Spider-Man Gran Turismo Sport Uncharted four A Thief's End Bloodborne Until Dawn The Last of Us Remastered Ratchet and Clank Shadow of the Colossus Tetris Effect Persona ไฟว์ The Last Guardian บอกได้คำเดียวนะคะว่าคุ้ม เล่นเกม Exclusive หมดเนี่ย ก็คุ้มแล้วนะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า PlayStation โฟร์ เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ มีดีกว่าการเล่นเกมเยอะเลยนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงเข้าเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องสร้างความบันเทิงของบ้านเลยนะคะ ช่วงนี้ราคาดีมากๆด้วย รุ่นที่ถูกที่สุดนะคะก็คือรุ่น Slim ค่ะ มีความจุอยู่ที่ ห้าร้อยกิกะไบต์นะคะ อยู่ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ชื่อว่ารุ่น Pro ความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ต้องบอกว่าทั้ง สอง รุ่นนี้นะคะ มาเป็นชุดค่ะ มาพร้อมกับเกม แล้วก็มาพร้อมกับจอย DualShock โฟร์ ถึง สอง จอยด้วยกัน ได้ยินขนาดนี้นะคะ คุ้มขนาดนี้ เพิ่งว่าต้องรีบไปซื้อแล้วนะคะ ราคาดีๆแบบนี้ถึง ห้า เมษายนนี้ เท่านั้นนะคะ ไปไปไป ไปซื้อค่ะ